มา งั้นเรามาต่อที่ข่าวประจำอาทิตย์นี้กันดีกว่าครับสำหรับงานเปิดตัวนักแสดงของ Kamen Rider Geats นะครับ ซึ่งในงานในงานนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นไลฟ์นะไลฟ์ ที่ไม่ได้จัดเป็นงานแหละ แต่ว่าเป็นไลฟ์แสดงนะครับ เเขาก็เปิดตัวนักแสดงนะครับห้าตัวละครหลักก็คือ ห้า คนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มจากพระเอกกันดีกว่าครับ อุเคียวเอสุครับแสดงโดยคังฮิเดโยชินะครับ ก็เป็นพระเอกมือใหม่ถอดด้ามเลย อายุแค่ สิบเก้า เท่านั้นนะครับ ก็เพิ่งเริ่มจะมีงานเป็นตัวประกอบในปีนี้ไม่กี่เรื่องเท่านั้นครับสำหรับนักแสดงนะ แล้วก็มี Kamen Rider Geats เนี่ยแหละครับที่เขารับบทเป็นพระเอกเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยนะครับ ตามสไตล์ซีรีส์ซีรีส์คาเมนไรเดอร์อยู่แล้วล่ะที่เขาจะเอาเด็กใหม่มาเป็นตัวเอกนะ ก็เราดูเราดูฝีมือการการแสดงของเขาต่อไปนะครับสำหรับ character ของเอสุนะครับ ก็ รับต้องบอกว่าแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ Geats นะครับ เรื่องย่อเนี่ยเขายังไม่มีการอธิบายนะว่าตัวเอสุเป็นใครนะครับ แต่ที่เรารู้ก็คือเอสุเนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้ได้อย่างน่าทึ่งมาก แข็งแกร่งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ใครในการแข่งขันเดซายกลางปีเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเลยก็ได้ ใครที่ชอบพระเอกสไตล์เหนือเหนือชั้นหน่อย พระเอกสไตล์เก่งหน่อยเนี่ย ก็กลับมาแล้วนะสไตล์เทพนะครับ ไม่ใช่พวกที่แบบว่าค่อยๆเรียนรู้ไปอะไรอย่างนี้ ตัวเอสุเนี่ยเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะ เรียกว่าเป็นพี่เทพก็ได้ละมั้ง ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นพี่เทพหรือเปล่า แต่ว่าตัวตัวเรื่องย่อตัวนักแสดงเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับ ก็แต่นักแสดงเขายังบอกนะครับว่าภายใต้ความหยิ่งผยองเนี่ยยังมีความอ่อนโยนซ่อนอยู่สำหรับตัวของเอสุนะ ก็จะได้เห็น character สไตล์ arrogant แต่ว่ามีความใจดีซ่อนอยู่ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเอสุเนี่ยเป็นตัวละครปริศนานะที่คนดูจะค่อยๆมารู้ความจริงไปด้วยกัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวจริงของเอสุเป็นใครกันแน่ และทำไมเขาถึงเข้าร่วมกับเดซายกลางปีนะครับ ประมาณนั้นนะ สำหรับพระเอกก็ประมาณนี้นะ ตัวละครต่อมาครับ ก็คือซากุระอิเควะครับ แสดงโดยซาโตริวกะนะครับ นักแสดงหน้าใหม่เหมือนกันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะ มีประสบการณ์การแสดงเป็นตัวประกอบมาบ้างนะครับ แล้วก็เคยเปิดตัวเป็นสมาชิกวง One Handsome มาก่อน เป็นวงบอยแบนด์นะ แต่ปัจจุบันก็แยกตัวออกมาแล้วนะครับ ตัวละครของเขาครับ ซากุระอิเควะเนี่ยเป็นพ่อหนุ่มนักเรียนมหาลัยจิตใจงามนะ ตัวนักแสดงบอกว่าตัวเควะเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหางานทำนะครับ เวลาว่างเนี่ยเควะมักจะไปใช้ เวลาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น อย่างเช่นไปเป็นอาสาสมัคร โอ้เป็นคนใจดีมากนะ เควะเนี่ยเป็นคนดีแบบสุดด้ามมากนะ คิดถึงคนอื่นเสมอ ซึ่งตัวเขาเข้าร่วมกับเดซายกลางปี แล้วก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไทคูนนะครับ ตัวละครไรเดอร์ตัวนี้ชื่อว่าไทคูน แล้วก็คาดหวังจะอยากจะให้โลกนี้เป็นโลกที่แสนสงบสุข โอ้ กูจะพูดยังไงดี เป็นคนดีแบบดีดีดีเกินไปนะ ก็น่าสนใจนะว่าคนดีขนาดนี้จะอยู่ในโลกแห่งการเอาตัวรอดไปได้นานแค่ไหนนะครับ ไทคูนเนี่ยมีต้นแบบมาจากตัวทานุกินะครับ ยังไม่เปิดเผยร่างประจำตัวนะ ตอนนี้ยังเปิดแค่ร่าง entry form ก็คือร่างที่ยังไม่ใส่เกราะอะไรนะครับ เออ ก็รอดูกันต่อไปว่าร่างร่างที่เป็นร่างหลักของเขาจะหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าก็มีการคาดเดาไว้ว่าน่าจะมีความเป็นนินจาผสมอยู่จากการที่มีผ้าคาดอยู่ที่ขาแค่นั้นแหละนะ ประมาณนั้นเพราะว่าตัวละครอื่นจะไม่มีผ้าคาดนะครับ ก็รอชมกันไปครับ ตัวละครต่อมาครับก็คือคุรามะเนออนครับแสดงโดยโฮชิโนะยูนะครับคุณยูนะเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่พอจะมีชื่อเสียงอยู่ในวงการพอสมควรเลยนะ มีผลงานการแสดงนิดหน่อยมีโฆษณานิดนึงไปเล่น เอ็ม วี ก็ไปเล่นมาแล้วนะ คือเจ้าตัวครับคุณยูนะเนี่ยเป็นนางอ่าเป็นทั้งนางแบบแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ครับที่ช่อง YouTube มีคนติดตามเกือบ เจ็ดแสน ในโลกแห่งความจริงนะ เจ็ดแสนเข้าไปแล้วครึ่งล้านไปแล้วนะแต่ว่าเจ้าตัวอายุแค่สิบเจ็ดปีนะครับอายุน้อยมากเลยแต่มีผู้ติดตามถึง เจ็ดแสน คนนะเขาเคยทำปรากฏการณ์แบบว่าออกคอนเทนต์ YouTube จนได้ผู้ติดตาม สองแสน คนภายในสองสัปดาห์มาแล้วอย่างเดือดพวกกูทำมากี่ปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้เซี่ยวน้องเขาเลย <laughs> ก็ถือว่าเอาตัวจี๊ดมาเป็นตัวละครหลักได้ด้วยนะครับน่าติดตามฝีมือการแสดงเหมือนกันว่าจะแสดงได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าเสียงหวานมากแนะนำให้รอดูเลยนะสำหรับตัวละครเนออนครับ ก็เป็นสาวสวยวัยใสนะร่าเริงแล้วก็เปล่งประกายผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแหมเหมือนเอาตัวจริงมาเล่นนะภายใต้ชื่อเสียงแล้วก็เงินทองครับเธอกลับมีความปรารถนาที่อยากจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาอยู่ด้วยนะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมกับเดซายกลางปีนะครับจนได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์นาโกะนะครับแล้วหลักตัวนาโกะเนี่ยมีต้นแบบมาจากแมวเนาะ แต่ไม่รู้ว่าแมวอะไรอาจจะต้องรอรอดูข้อมูลอาจจะเป็นแมวชนิดพิเศษอะไรสักอย่างก็ได้นะ ยังไม่เปิดเผยร่างหลักเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการเข้าร่วมเดซายกลางปีของเนออนคืออะไรและโลกในอุดมคติของเธอเป็นแบบไหนก็ยังเป็นความลับให้รอติดตามกันต่อไปอยู่นะครับ สำหรับตัวละครต่อมาครับก็คืออาซึมะมิจินากะครับแสดงโดยโมคุไดคาสโตะครับคุณคาสโตะเนี่ยเป็นนักแสดงและก็สมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อยาวหน่อยนะเกนินวะจิบุนนิอารุนะครับก็มีผลงานการแสดงพอสมควรทั้งซีรีส์แล้วก็ละครเวทีรายการทีวีโฆษณา เอ็ม วี กูไปมาหมดแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวตอนนี้อายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นนะ ก็แต่ว่าเจ้าตัวก็บ่นนะว่าเขาชอบได้บทตัวละครที่อายุเยอะกว่าตัวเองอยู่ตลอดเลยครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครอาซึมะเนี่ยก็เป็น ชายมาดคูลอยู่ในวัยทำงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อเป้าหมายบางอย่างในชีวิตนะโดยเขาเข้าร่วมกับเข้าร่วมการรับเชิญให้เข้าร่วมเออทุยโดยเขาได้รับการรับเชิญให้เข้าร่วมเดซายกลางปีในฐานะคาเมนไรเดอร์บัฟฟ่าครับแล้วก็ออกท่าทีเป็นคู่แข่งกับ Geats อย่างชัดเจนด้วยนะเพื่อทำเป้าหมายที่แสนทะเยอทะยานของเขาให้กลายเป็นจริงและเป้าหมายนั้นคืออะไรก็ต้องรอติดตามกันในเรื่องได้เลยนะ ตัวของบัฟฟ้าครับก็น่าจะเห็นภาพกันไปก่อนแล้วนะว่าใช้ดาบรูปร่างเหมือนกับเลื่อยเชนซอแมนให้เห็นนะครับแล้วก็มีกรงเล็บอยู่ที่มือซ้ายด้วยนะเป็นร่างหลักของเขาเป็นอีกตัวหนึ่งที่โชว์ร่างหลักออกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นร่างหลักที่เห็นเฉพาะฟอร์มด้านบนนะ ยังไม่เห็นด้านล่างว่าจะใส่อะไรนะ ก็รอติดตามเขาต่อไปนะตัวละครต่อมาครับมีชื่อว่าซิมุริครับแสดงโดยอาโอชิมะโคโคโระครับ ตัวนักแสดงครับเป็นนางแบบแล้วก็นักแสดงวัย ยี่สิบสาม ปีแล้วนะในหมู่นักแสดงหลักเนี่ยตัวคุณโคโคโระน่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์การแสดงเยอะที่สุดแล้วล่ะ ถ้าใครเคยดูกาโร่เนี่ยน้องเขาเคยแสดงภาคเอ่อซีโร่ดราก้อนบัตมาก่อนนะครับแล้วก็ยังมีผลงานการแสดงอีกเยอะมากซีรีส์หนังโรงทีวีโชว์โฆษณา เอ็ม วี มีทุกอย่างแล้วนะ มาถึงตัวละครที่เธอแสดงครับตัวซิมุริเนี่ยเป็น game navigator อ่ะยังไม่ต้องเปลี่ยน game navigator ครับหรือจะเรียกว่าเป็นผู้ที่คอยอธิบายกติกากฎต่างๆในการแข่งขันเดซายกลางปีนะครับแล้วก็เป็นคนคอยดูแลพวกตัวเอกนั่นเองซิมุริเนี่ยแหละเป็นคนที่เอาเดซายไดรเวอร์ไปให้กับคนที่ถูกเลือกทั้งหลายนะครับ แน่นอนว่าการที่เป็น Navigator เนี่ยหมายความว่าเธอกำลังทำงานให้กับใครบางคนอยู่กันแน่อยู่อย่างแน่นอนก็รอติดตามบทบาทของเธอต่อไปนะครับว่าจะเป็น Navigator ได้นานแค่ไหนหรือจะมามีบทบาทเป็นตัวหลักแปลงร่างด้วยหรือเปล่านะครับ โอเคไปต่อ ภาพต่อมาครับ ก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมครับว่าเดซายกลางปีเนี่ยมันเป็นเกมการแข่งขันเพื่อช่วยกันเพื่อให้เหล่าไรเดอร์เนี่ยช่วยกันปกป้องผู้คนจากเผ่าจามาโตะซึ่งไม่ยังไม่ได้อธิบายนะว่าจามาโตะเนี่ยคืออะไรนะครับแต่การแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันเพื่อให้ไรเดอร์ได้ต่อสู้กับจามาโตะนั่นเองนะ แล้วก็มีการเปิดเผยต่อครับว่าผู้ที่มาร้องเพลงประกอบให้กับคาเมนไรเดอร์ภาคนี้ครับก็คือโคดะฟูมิครับ โคดะฟูมินี่เป็นศิลปินที่เริ่มดังในช่วงปี สองพัน เรียกได้ว่าเป็นเอ่อมือเก๋าคนหนึ่ง <laughs> ก็อายุ สามสิบ ปลายๆแล้วนะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่โด่งดังอยู่นะครับก็จะเป็นเจ้าแม่เพลงแนวป๊อปๆหน่อยซึ่งเขาจะ feat กับวงโชนันโนะคาเซด้วยก็น่าจะ beat up ขึ้นมาให้เป็นเพลงเร็วขึ้นมาหน่อยได้นะโชนันโนะคาเซครับก็เป็นวงที่เคยร้องเพลงเปิดให้กับไกมุมาแล้วนั่นเองนะครับก็รอฟังกันได้ครับตัวอย่างเพลงน่าจะมาช่วงปลายเดือนนี้นะว่าจะออกมาเป็นแนวไหนนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบป๊อปเร็วๆหน่อยนะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมา ก็เป็นเทเลบีเพิ่มเติมนะครับที่จะให้เห็นไรเดอร์ทั้งหมดซึ่งตามปกติแล้วที่เปิดมาในใบปิดแรกเนี่ยจะมีเอ่อสอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดตัวเนอะแต่ว่าในภาพเทเลบีเนี่ยจะมีแปดตัวนะครับมีไรเดอร์เต้าหมีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันก็มาจากตรงนี้แหละที่เขาจะแสดงคอ เไอ ดี Call ของทุกตัวตัวละครมา เจาะเข้าไปดูใกล้ๆครับเราจะเห็นว่า จะมี ไอ ดี Call ของน้องหมีอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง มีการเปิดเผยชื่อครบทุกตัวแล้วนะครับไล่จากซ้ายบนครับซ้ายบนจะเป็นฮิซึจิน่าจะเป็นแกะนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นนาโกะซึ่งเป็นแมวนะครับแล้วก็ตัวสีเขียวก็เป็นไทคูนั่นเองส่วนสีขาวเนี่ยก็คือ Geats ครับสีขาวทางซ้ายล่างเนี่ยเป็นเอ่อตัวละครไม่ใช่ต้องเป็นชื่อรู้แค่ว่าเป็นหมีขาวเออเป็นชิโร่คุมะนะครับ ก็เป็นหมีขาวแล้วก็ตัวต่อมา มีชื่อว่ากิงเพน อันนี้น่าจะเป็นตัวเพนกวินเพราะว่าคิงเพนพอผวนเป็นเพนคิง ก็เป็นเพนกวินเพราะว่าญี่ปุ่นเขาจะเรียกเพนกวินว่าเพนกิงประมาณนั้นนะครับมันเขาออกเสียงกวินไม่ได้นะครับมันก็เลยคิงเพนเพนกวินประมาณนี้ งงไหม ตัวต่อมาครับขาวดำเป็นรูปหมีเหมือนกันก็เป็นเอ่อตัวแพนด้าไม่ใช่มันชื่อว่าดาพัน ดาพันพันด้าแพนด้าโอเคไหมผวนคูใครตั้งชื่อวะแม่งมักง่ายชิบหายเออเป็นแพนด้า ดาแพน ดาพัน ดาพันตามนั้นครับนี่คือดาพันตัวสุดท้ายก็บัฟฟ่าครับสีม่วงประมาณนั้น โอเคต่อมาครับก็โชว์ให้เห็นตัวมอเตอร์ไซค์พร้อมกับชื่อประกาศเรียบร้อยแล้วครับมีชื่อว่า Boost Striker นะ ก็ เอ่อได้ได้ว่าเป็นเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผมไม่รู้ว่าจะออกมากี่ตอนนะแต่คิดว่าน่าจะมีส่วนเอี่ยวกับร่างของ Boost นะครับเพราะว่าร่างหลักของพระเอกเนี่ยจะมีเอ่อฟอร์ม Boost อยู่ที่ด้านล่างถูกไหมสีแดงเออเขาจะใส่ Boost เป็นด้านล่างตลอดแล้วก็ เอามอเตอร์ไซค์เนี้ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับร่าง Boost เป็นพิเศษเพราะว่าชื่อชื่อ Boost Striker นะแล้วก็มีท่อมีอะไรที่ค่อนข้างเอ่อโทนสีใกล้เคียงกับ Boost เต็มที่เลยนะ โอเคภาพต่อมาครับ เป็นของตัวนี้น่าจะเป็นดาพันที่ใช้ Arrow Arm นะครับ เอ่ออันนี้ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอาวุธหลักหรือเปล่าเพราะว่า ในข้อมูลเนี่ยบอกว่า arm แต่ละชนิดเนี่ยแบบว่าแลกเปลี่ยนกันได้หมดเลยตัวไรเดอร์แต่ละคนเนี่ยแลกเปลี่ยน arm กันไปทั่วเลยนะครับเพราะงั้นทุกคนเนี่ยได้ใช้ arm ที่เหมือนกันแน่นอนนะอ่ะอย่างภาพนี้นะครับก็จะเป็นตัวของฮิสจิแล้วก็ตัวของนาโกะครับที่ใช้ hammer แล้วก็ shield เนาะ ซึ่งตัว shield เนี่ยเราจะได้เห็นเออตัว hammer เนี่ยจะได้เห็นว่า Geats เนี่ยเคยเคยโชว์ใช้มาก่อนแล้วใน trailer ก่อนหน้าแต่นี้ก็จะเป็นนาโกะใช้บ้างนะครับอย่างที่บอกว่าจะสับเปลี่ยนกันใช้ไปเรื่อยแน่นอน โอเคมาที่ตัวอย่างครับเขาจะมีตัวอย่างเพิ่มเติมมาด้วยซึ่งจะตรงนี้จะเห็นฉากของซิมูริเนี่ยเอา driver มามอบให้กับตัวของเอสุครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเอสุเนี่ยเป็นใครกันแน่แต่เขาเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจสูงมาก ตัวละครต่อมาครับก็คือตัวที่เป็นไทคูนหรือก็คือชื่ออะไรนะชื่อว่าเควะนะครับเควะเนี่ยกำลังสมัครงานอยู่เป็นนักศึกษาจบใหม่ที่กำลังพยายามจะสมัครงานอยู่ซึ่งก็ได้เข้ามาพัวพัน เอ่อกับการต่อสู้ระหว่างไรเดอร์กับจามาโตะนะครับจนต้องมามีส่วนเอี่ยวด้วยซึ่งตัวละครอย่างเนออนก็เหมือนกันนะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยนะครับเป็นคนชื่อดังก็มามีส่วนเอี่ยวกับการต่อสู้ของไรเดอร์ด้วยเหมือนกันนะก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลให้พวกเขาต้องเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยก็เป็นได้นะ จะสังเกตว่านี่ครับตัวซิมูริเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอา driver ไอ้กล่องกล่องสีเหลืองนั่นคือ driver นะ Design Driver เอาไปมอบให้กับตัวของเนออนเช่นกันนะครับตรงนี้น่าจะอยู่คาเฟ่แมวกันไม่รู้ไปมอบให้ เอ่อที่คาเฟ่แมวทำไมนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นไทคูนกับนาโกะที่ได้มีออก action พูดคุยกัน ตัวนักแสดงเนี่ยมีการบอกด้วยว่าเอ่อตัวละครอย่างเควะกับเนออนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีปฏิสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่เพิ่งจบใหม่กับสาวสวยอินฟลูเอนเซอร์เออ ก็ตัวละครสองตัวนี้จะมีส่วนเอี่ยวเอ่อมีความสัมพันธ์ที่เอ่อค่อนข้างสนิทกันนะครับ ต่อมาก็คือตัวละครอีกตัวหนึ่งอย่างอาซึมะนะครับ ที่ดูยังไงสีหน้าของเขาก็ดูเป็นตัวละครที่ไม่น่าคบหาสักเท่าไหร่นะซึ่งก็น่าสนใจว่าจุดมุ่งหมายของเขาคืออะไร และเราสังเกตเห็นด้วยว่าเขาจะมีเครื่องแบบประจำตัวด้วยนะ ซึ่งจะใส่เหมือนกับเอสุเลยนะครับในภาพนี้ ซึ่งนี้น่าจะเป็นภาพของเอสุที่เข้ามาช่วยตัวของเควะแล้วก็เนออนเอาไว้นะครับ เท่ากับว่าตัวเอสุเนี่ยเป็นเป็นไรเดอร์มาก่อนนะครับเป็นไรเดอร์มาก่อนไทคูนแล้วก็เนเอ่อชื่ออะไรนะนาโกะนะ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะอ่าให้เห็นฉากที่แสดงความมั่นใจในการแปลงร่างของเขาด้วย เขาจะมีการเอ่อดีดนิ้วแล้วก็ชี้นิ้วมาทางหน้ากล้องด้วย แล้วก็บอกว่าแปลงร่างนะ ก็จะเป็น เอ่อ character สไตล์มั่นใจแล้วก็เหนือชั้นนะครับ สไตล์นี้ก็ไม่ได้เห็นกันมาหลายภาคแล้วเหมือนกันนะ อ่าแล้วตรงนี้จะเห็นด้วยว่าตัวละครไรเดอร์ทุกตัวเนี่ยจะมีเครื่องแบบประจำตัวนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็น briefing room นะครับที่เอ่อเราไรเดอร์ต้องมารับภารกิจว่าจะแบบเออต้องไปจัดการกับพวกจามาโตะนะ หรือว่าต้องไปทำ mission นู้น mission นี้นะครับ ก็น่าจะมาอยู่ในห้องนี้ก่อน ก่อนที่จะไปที่สนามจริงนะ ตรงนี้ก็จะเห็นด้วยว่าจะมีไรเดอร์ที่มายืนทั้งหมด เจ็ด คน ก็จะน่าจะเป็นตัวหลักนะ แต่น่าสนใจว่าเอ่ออีก สอง ตัวละครทำไมเอ่อต้องบอกว่าอีก สาม ตัวละครทำไมยังไม่โผล่ เพราะในภาพนี้มีมายืนกันครบแล้ว แต่ว่าที่ปรากฏเป็นไรเดอร์แล้วก็ไปนั่งในพิธีเปิดแบบเอ่อเปิดตัวจริงๆเนี่ยมีแค่มีไรเดอร์แค่ สี่ คนกับอีกหนึ่ง Navigator นะ อันนี้ก็เป็นภาพการมอบ Design Driver ซึ่งเขาบอกไว้ว่า Design Driver เนี่ยจะไปตกอยู่ในมือของใครก็ได้ที่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมนะ เออ ถ้ามีผู้ที่มีสิทธิ์ก็จะได้รับ เอ่อ เอ่อ ก็จะได้เข้าแข่งขันแล้วก็ช่วงชิงความเป็นที่หนึ่งเพื่อให้โลกใบนี้เป็นโลกในอุดมคตินั่นเองนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่อาซึมะได้รับ driver จากตัวของ เอ่อ ซิมุรินะครับ ก็อาซึมะอย่างที่อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำตรงนี้เขาก็น่าจะเป็นวิศวกรเดี๋ยวเป็นคนงาน <laughs> เออทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่ น่าสนใจว่าเป้าหมายที่ทะเยอทะยานของเขาเนี่ยคืออะไรนะ อ่าแล้วก็เป็นภาพของเอสุครับที่แว้นมอเตอร์ไซค์น่าสนใจอีกแล้วว่ามันจะมามีบทบาทได้กี่ตอน นะ เอ่อสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เอามาเป็นต้นแบบก็ ซี บี อาร์ แน่นอน หลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็น หกห้าศูนย์ เนาะ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นภาพของเนออนครับที่ถูกเอ่อแซนด์วิชด้วยกาดชาวต่างชาติสองคนน่ากลัวมากนะ <laughs> เอ่อไอพวกใจบาปทั้งหลายอย่าไปคิดในทางไม่ดีล่ะก็น่าจะเป็น เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการถูกเชิญไปร่วมกับเดซายเดซายกลางปีนะอาจจะมีกาดชาวต่างชาติเข้ามาทาบทามก่อนเนาะ อ่าและอย่างที่บอกครับว่าตัวละครอย่างเนออนแล้วก็เควะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีปฏิสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะแล้วก็สนิทกันนะตรงนี้จะเห็นว่าดึงแก้มด้วยอาจจะแบบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยดึงแก้มหน่อยแต่ขอดึงแก้มคนข้างๆแทนแม่ แล้วก็ Geats ครับจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ย Boost Striker เนี่ยสามารถแปลงร่างได้ด้วยก็เป็นเอ่อตามต้นแบบของเขาครับเพราะว่า Geats เนี่ยมีต้นแบบเป็นจิ้งจอกเนาะ ตัวมอเตอร์ไซค์ Boost Striker ก็เลยแปลงร่างเป็นจิ้งจอกได้ด้วยนะครับ อ่าแล้วฉากนี้ก็จะมีตัวละครอีกตัวโผล่มาด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวล็อบบี้ที่ให้ player ทุกคนมานั่งแบบว่าเอ่อมานั่งรอหรือว่านั่งพูดคุยกันฉากนี้ก็น่าจะได้ใช้บ่อยๆนะครับซึ่งเป็นฉากเดียวกับที่ใช้ในงานเปิดตัวด้วยนะเออ ตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าตัวน่าจะเป็นเอสุเนาะ ถือตัว Boost Boost Rise อยู่ แล้วก็ เอ่อ Boost Rise Buckle แล้วก็จะมีตัวละครอีกคนนะครับตอนนี้เปิดเผยมาแล้วว่าเขามีชื่อว่ากิโรริ ซึ่งตัวกิโรริเนี่ยตัวนักแสดงบอกว่ายังเปิดเผยเอ่อเปิดเผยบทบาทของเขาไม่ได้ว่าเป็นตัวละครชนิดไหนอะไรยังไงนะแต่บอกได้แค่ว่าตัวละครตัวเนี้ยจะมีบทบาทสำคัญกับเดซายกลางปีแน่นอนก็รอติดตามกันไปเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเป็นคนดูแลที่นี่อยู่นะครับ อ่าต่อมาเป็นตัวของไทคูนนะครับ เอ่อซึ่งผู้แปลงร่างกูยังต้องดูชื่ออยู่นะซึ่งคือเควะนะเป็นผู้แปลงร่างก็เหมือนกับว่ากำลังดูรูปของอะไรบางอย่างอยู่อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าเอ่อทำไมเขาถึงเป็นคนดีนู่นนี่นั่นอาจจะต่อสู้เพื่อเพื่อครอบครัวนู่นนี่นั่นก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นรูปที่ระลึกของครอบครัวนะเพราะจากที่สังเกตเอ่อภาพที่ทะลุออกมาเนี่ยเป็นภาพถ่ายที่มีเด็กคนนึงแล้วก็มีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่อาจจะเป็นรูปของเขาสมัยเด็กก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเห็นแพนด้าด้วยที่จะได้ใส่ตัวของ Arrow Arms นะครับอาวุธธนูนั่นเองเข้าต่อสู้กับจามาโตะอยู่ เนาะ แล้วก็เป็นตัวของอาซึมะที่คุยกับไรเดอร์อีกคนอยู่อย่างที่เห็นครับว่าไรเดอร์คนเนี่ยจะมีเครื่องแบบประจำตัวก่อนจะแปลงร่างกันอยู่นะอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้พูดคุยกันแล้วก็ไม่เห็นในตัวนักแสดงเอ่อสี่นักแสดงหลักที่มาในงานเปิดตัวนะ แล้วก็ตัวเอสุครับที่ใส่เครื่องแบบนี้เข้ามาปกป้องเควะแล้วก็เนออนเอาไว้เนาะ แล้วก็เป็นไรเดอร์เจ็ดคนที่ออก action พร้อมกันในร่างแรกครับร่าง Entry Form เนาะเรียงจากซ้ายสุดครับก็ตัวที่เออมันชื่ออะไรนะเพนกวินอ่ะเออ มันชื่อคิงเพนนะครับแล้วก็บัฟฟ่า แล้วก็ไทคูนกีส นาโกะแล้วก็ดาพันแล้วก็จบด้วยฮิซึจินะครับตัวนี้จะเป็นเจ็ดตัวหลักนะที่จะมีบทบาทในเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าเอ่อใครจะเป็นใครอีกทีเนาะเพราะว่าที่เรารู้ก็มีแค่สี่คนเท่านั้นนะ โอเคแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกวะอันนี้ entry form ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะแล้วก็มีเขามีการโชว์ฟอร์มทุกฟอร์มด้วยของ Geats นะครับตอนนี้มี entry form นะฟอร์มหลัก entry form ก่อนก็เป็นฟอร์มเกราะเปล่าที่จะเห็นทุกคนใช้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น Magnum เนาะ Magnum form แล้วก็ Boost form ตรงนี้ละเอียดเราก็พูดในสัปดาห์ที่แล้วไปแทบจะหมดแล้วแต่ที่น่าสนใจเนี่ยเอ่ออันนี้เป็น Hammer Arm Hammer นะจริงๆเขาจะบอกว่า Arm Arm form เนี่ยแหละก็จะเห็นว่าเป็น Arm Hammer Arm Arrow เนาะโชว์หมดเลยแล้วเราจะเห็นตรงนี้ด้วยว่ามันจะมีร่างของซอมบี้ด้วย Geats เนี่ยใส่ร่างซอมบี้ด้วยนะซึ่งเป็นร่างหลักของบัฟฟ่าน่าสนใจว่าเออเขาจะเขาจะเปลี่ยนเกราะร่างหลักกันไปทั่วเลยด้วยไหมนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากเห็นเหมือนกันว่าแต่ละฟอร์มเนี่ยแลกกันไปเรื่อยเลยไม่มีฟอร์มที่ใช้เป็นประจำอะไรอย่างนั้นเพราะว่าอย่างฟอร์มหลักอย่างแมกนัมของ Geats เนี่ยก็ถูกแพนด้าเอาไปใช้ด้วยเออดับพันเออขออภัยดับพันเอาไปใช้ด้วยนะ ซึ่งสีก็ค่อนข้างเข้ากันเหมือนกันนะเออ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปครับสำหรับรูปแบบการแข่งขันของเดซายกรังปีนะครับ ว่าแต่ละคนจะมีบทบาทยังไงและการต่อสู้จะไปสุดที่ทางไหนแต่ว่านะครับ ที่แน่ๆเนี่ยเออกูพูดพูดไปก่อนแล้วกันที่แน่ๆเนี่ยคุณทากาชิยูยะครับคนเขียนบทหลักของ Kamen Rider Geats เนี่ยเขามาบอกแล้วว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยมีเหตุผลในการต่อสู้ที่แตกต่างกันไปเขาก็เลยอยากจะแสดงความเท่ให้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่สามารถเข้าถึงได้นะซึ่งเจ้าตัวยืนยันแล้วด้วยคนเขียนบทยืนยันเองนะว่าน่าจะมีไรเดอร์ที่ไม่รอดไปจนถึงตอนจบอยู่ด้วยต่อให้เป็นไรเดอร์ตัวหลักคุณก็อย่าหวังว่าจะรอดจนถึงที่สุด เพราะงั้นก็รอลุ้นไปพร้อมกับผมด้วยกันแล้วกันว่าโตเอจะเปลี่ยนบทไหมไม่ใช่อันหลังนี่กูแทรกเอง <laughs> แต่เขาให้รอลุ้นไปพร้อมกันว่าตัวละครไหนจะอยู่รอดนะครับประมาณนั้น อ่าซึ่งตรงนี้เราจะไปที่อ่าเราจะเห็นว่า briefing room เนี่ยตัวของ เอ่อเควะแล้วก็ตัวของเนออนเนี่ยยังตกใจที่ได้เห็นเครื่องแบบอยู่นะซึ่งก็จะมีตัวของเอสุแล้วก็เอ่ออาซุมะที่ชินแล้วกับการใส่ชุดนี้เนาะ ก็น่าจะเป็นหลักฐานได้ว่าสองคนนี้น่าจะเป็นไรเดอร์ก่อน อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับภาคนี้ภาค Geats รายละเอียดเพิ่มเติมนะ โอ้ ก็ เริ่มเห็นภาพกันค่อนข้างชัดมากขึ้นแล้วนะ แล้วก็สี่ตัวหลักก็จะเป็นสี่ตัวละครนี้แหละครับที่เราจะได้เห็นค่อนข้างเยอะแน่นอนนะ ก็ลุ้นไปว่าใครจะได้อยู่จนถึงตอนจบหรือว่าใครจะไปเพราะตัวคนเขียนบทอยู่เขาบอกมาแล้วว่าต่อให้เป็นตัวหลักเนี่ยก็อย่าอย่าคิดนะว่าจะรอดถึงที่สุดผมก็ขอเชื่อแล้วกันครับ ว่าเขาจะทำได้นะแต่อย่างว่าถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนเปลี่ยนบทซะก่อนก็คงทำได้แหละนะ